สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม ก็มาอยู่กับผมมงคล ซาวด์ ดั้มซิ่ง ไทยแลนด์นะครับ วันนี้ก็มีงานแห่ครับผม แห่นาคเข้าโบสถ์เสร็จเรียบร้อย
โกรธเรื่องอะไรรู้ไหม
นี่ครับ รถแห่ ไทม์ไทม์ออดิโอครับผม ตอนนี้ก็ส่งนาคเข้าโบสถ์เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้น้องสายันก็บอกว่า
เออพูดนี่นี่เชื่อ
จะพาผมไปดู
นี่เชื่อ
อะไร ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ มาแล้ว ตอนนี้ก็มารับผมที่วัดเลยนะ โอ้บองดำสวัสดีครับ
โอ้ ยุกะ
โอ้ นี่บองดำอินดี้ครับผม
ผม ผมมามาสัมภาษณ์คนคนดังนะ
อ๋อ สวัสดีครับสายัน สวัสดีเจ๊เขียวครับผม
ผมอยากรู้ว่าเขานี่จะไปไหน
ไปไหนนี่
ครับมาบวชครับ
มาบวช
โอ้
<laughs> เอามีโกนมา
อันนี้อันนี้ อันนี้มุกมุกมาจากไหนนี่
<laughs> ไปไหมไปเที่ยวไป
บวช โอ้ผมผมติดงานเยอะผมซักเสื้อผ้า
โอ้ซักเสื้อผ้าอยู่
ครับผม
โอ้
ผมไม่มีแม่บ้านเหมือนอาจารย์มงคลนะ
ยับจะนะ
ผมไม่มีผมไม่มีแม่บ้านเหมือนอาจารย์สายันนะผมก็เลยไปไหนไม่ได้ไง
โอ้ อะไรอย่างงี้ตี
ผมต้องไปหาแม่บ้านก่อน
บอ
ให้เขาซักผ้าแล้วผมจะไปเที่ยวแต่แต่แต่ได้นะ
แน่ไปวงเวียนน้ำพุไหมเรา
ฮิอันนั้นผมไปประจำ เจ็ดความนี่ไปทำอะไรโต
อีไปขับวนสักสามรอบแล้วกลับบ้านคืน
ช่วงนี้เหตุการณ์ไม่ปกติอย่าเพิ่งไป
เอาบอเอออย่าเพิ่งไปเนาะ
มันน้อยมันน้อยต้องไปอ่ะแบบไอ้ช่วงคนเยอะๆเราจะได้
อ่า ไป อืม เดี๋ยวไปสถานีรถไฟก็ได้
เราจะได้ชี้ชี้ถูกนี้นะ
โอ้หยับแต่
เฮ้ยอาจารย์สายันแต่ดิ่งไง
เอ๊
ใส่กุยเต้านะเนี่ยลองไปจ้ริงโยกเจ้าเนี่ยนะเพื่อนนะ
เคยไปวันนี
เอาเดี๋ยวให้ไปไหนไปไปดูรถ
ไม่รู้ว่าน้องจะพาไปไหน
เออ ความลับความลับความลับเออ
เออ ความลับ
อ่าเดี๋ยวค่อยไปชมกันแล้วกัน
ผมยังไม่รู้เลยจะพาไปไหนนี่
เออเดี๋ยวผมจะกลับบ้านโกนึง
กลับบ้านบอก
ผมจะไปกลับกรุงเทพ
นี่
ผมคนกรุงเทพ
คนที่ไหนนี่
คนกรุงเทพไม่ใช่คนสุรินทร์นะ
กรุงเทพบอก รอเรืออะไรชัดเจนเถอะ
เอ๊ะหาว่าผมเป็นคนสุรินทร์บอกคุณเนี่ย
ฮีไม่ใช่ปทุมธานีบอก
ยี่ผมเป็นคนลาดพร้าว
แม่นบอก
นู่เฮ้ย
เฮ้
เจ้าเฮ้ยเจ้าคุณคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันครับ
อ่า ก็สีสันครับบองดำอินดี้ครับผมช่องใหญ่แถวอ่าอำเภอกระสังครับ ไป ไปที่ไหนกัน
ไปเที่ยว
พี่นั่งไหนนั่งหลังบอก ไม่ เอาเหรอ ฮะ จะไปที่ไหนนี่
ไปท่าตูม
ทาตูมอ๋อทาตูม บองตัวขนาด
กินดูเลย
อะไร อ๋ออนุก็ตัวน้อยอ๋อแบบนี้หนึ่งเป็นตัวน้อยหนึ่งเป็นตัวน้อยเลย จะมาตัวมุนเนอะ ทิ้ง ทิ้ง มาตัวไอ้น้องมุนเนอะจ้ะแต่มาตัวรูปจ้ะ โอ้ รถแรงทำไมแบตอยู่ข้างหน้าเนี่ย
<laughs> เป็นยุงหลังด้วยลูกหนึ่ง
โอ้มีแบตข้างหลังด้วย
ครับ
เป็นสำรอง
วันนั้นได้เข็นไฟแดง
บอ อ่ะก็พอดีวันนี้ผมมาแห่นะครับมีงานแห่สองวันแล้วติดกัน โอ้ช่วงนี้เครื่องเสียงก็พอได้ออกงานครับพี่น้อง
เขาให้จัดงานปกติแล้วเนาะ
ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เจ๊ สวัสดีจ้าเจ๊เขียว อ่าเมื่อกี้ก็จะเป็นบางดำอินดี้นะครับบางดำอินดี้ก็ อ่าจะเป็นยูทูบเบอร์อ่าทางด้านเครื่องเสียงนะครับก็ทำมา
อืม
อ่าเป็นคนแนะนำแนะนำให้ผม <laughs> วันนี้เราจะไปไหนกันครับนี่
ไป หาดูอุปกรณ์
หาอุปกรณ์
ครับ
มี
แล้วสนุก
ไปดูช่วงล่างดูอะไร
อ๋อมีอะไรหรือเปล่านี่
ครับ
มีอะไรพิเศษไหมวันนี้
ไม่เท่าไหร่นะ
นี
ไม่แต่ไอ้ที่ว่าพิเศษเขาเอาไปหมดแล้ว
่ เอ้า เรื่องแต่ธรรมดาป่ะ
เรื่องธรรมดา เสียดายเขาเอาไปก่อนแล้ว
ไปที่ไหนนี่
ไปท่าตูมครับไป ร้านไพบูลย์
ตาตูม
ครับ
อ๋อ
ลองไปดูที่นู่นเห็นว่า รถมันเยอะ
บอก
ครับซากรถมันเยอะ
อ๋อ
เลย
ก็ ผมก็ยังไม่รู้นะว่าน้องสายันนี่
แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีรถไหม
บอกอ๋อนี่เราไม่ได้ไม่ได้คุยกันเลยใช่ไหม
ครับไม่ได้คุยกันนะแค่ไปหา
ไม่ได้โทรถามร้านเลยใช่ไหม
ไปหาดูครับไม่ได้
อ๋อก็คือว่างๆไปหาดู
ว่าง โอ้เดี๋ยว เข้าไส้กรอกเขาเนาะทำไม บัง บังไส้กรอก บังร้านไส้กรอก
ไปดูที่ไหนบ้างยัง
ยังเลยครับ
ยังบอก
ไอที่จะไปดูเขาเอาไปหมดแล้วทั้งตัว
ที่จะไปดูก็เอาไปหมดแล้ว
บอก
ร้านไส้กรอกประมาณ
อืม มันบางเนาะตรงนี้เนาะ
ครับมองเห็นแต่ไส้กรอกไงก็บอกอุ้ยนี่แหละ
เออ
ไส้กรอกไอ้นั่นหนู
จะได้ขายได้วะ
นี่
<laughs>
ก็บอกมองดูรถมันเป็นจุดเด่นใช่ไหมล่ะ
บอก
แปลว่าเขามองรถอ้าวเฮ้ยไส้กรอกจอดซื้อก่อนนะ
อืม อุ้ย
แต่แถวบ้านเราก็ไม่มีนะพี่รถเก่าๆขาย
เนาะ ทำไมรถนี้มันแรงอย่างเลย
เนี่ย เครื่องหลวมจน
โบเดิมเหรอ บอก
ครับเครื่องเดิม
อุ้ยทำไมมันแรงอย่าง
เครื่องโบไม่ได้
ทำไมเสียงโบมันดีแท้หรอ
ครับ เอฟ ห้าห้า
บอก
ครับ
ว้า
มันรถนี้มันไม่กินน้ำมันนะมันกินแต่เทอร์โบพี่
กินแต่เทอร์โบ
บอก
สามตัวแล้วเนี่ยเทอร์โบ
มันกินลาบกินก้อยบอก
ซื้อมาหมดแต่เทอร์โบ
เครื่องเครื่องมันหลวมนะเครื่องไม่หลวมแรงกว่านี้
หมดเทอร์โบกี่ใบแล้วเนี่ย
สาม
สามตัว
สามลูกแล้วนะ
ครับสาม
ไปตายสิ โอ้แต่เสียงเทอร์โบดีมากเลยเนาะ
ปากซีซีหมดไปสองตัว
แต่ก่อนเราใส่ซีซีเนาะ
ปากซีซี
ปั๊มมันนี่มีปั๊มเท่าไหร่วะ
ครับ
เออ
เอามาใส่จริงเลย กดปั๊มอะไรวะ
เออ โอ้เลยก็
ก็วันนี้เอาเป็นว่าน้องสายัน
พาเที่ยวพาเที่ยว
พาเที่ยวครับผม
พาชมรถเดินหาดูรถ
มาล็อก
ก็พาไปชม ไปเดินดูรถเนาะ
ครับ
แต่ยังไม่รู้นะว่าจะทำอะไรเนี่ย
ครับ
ในใจนี่จะทำอะไรรถเกี่ยวหรือว่า
รถอัดฟ้า
อ๋อรถฟาง
ครับ
อืม
นะฮะ อัดฟ้า แถวบ้านเราก็มีขายอยู่
เจ๊เขียว เสียดายไหม
เสียดาย
สามแปดอะ เนาะ
นะ
คนที่อ่าอะไรนะ คนที่มาดูรถอะที่แกมาจ่ายเงินอะพี่นั้นอะพี่ที่ที่ว่าแกขายส้มตำอะ
เราถามแกแล้วแต่เราไม่
อ๋อ
เอออายุแกแกว่าอายุแกสามสิบแปดเนาะ
ได้ซื้อ นี่ เราไม่ไปแต่ในจอมปลวกอะไรแบบ
<laughs> เรา
นี่แต่แต่ก็ยังได้อยู่หนูได้อยู่
บอก
จ้ะได้เลข
เราไปซื้อแต่เลขจอมปลวกโอ้ยเสียดายมากเลย
เพิ่ง เพิ่งแต่พลาดไปงวดเดียวแต่งวดเมื่อกี้ก็กลับมาได้คืนแล้ว
นะ
เยอะ
รอ โอ
ถ้าเพิ่งซื้อ้
ย
ถูกมานี่เท่ากับนี่ห้างวดแล้วเนี่ย
สงสัยผมไม่มีดวงครับผม
หนูกำลังจะปวดสำนักแล้ว
<laughs> นี่แหละพี่น้องครับผมก็เป็น สไตล์บ้านๆครับก็เจ๊เขียวกับน้องสายันนะ ประมาณนี้แหละครับผม
ตอนแรก ตอนแรกผมโทรไปถามเขาที่นั่นว่าจะไปดู
ที่ไหนอะ
ไปดูที่แถวประโคนชัยอะครับ
อ่าคนชัย
ตอนตอน ตอนแรกอะสองสองสามวันที่แล้ว
อืมที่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 โทรบอกพี่ไปนั้นใช่ไหม
ครับนั่นแหละแล้วคราวนี้ผมไปดูเครื่องอัดฟาง
อ๋อ ครับ
วันนั้นก็เลยไปดูเครื่องอัดฟางก่อนแล้วมันเย็นแล้ว
บอก
ไปช่วยซ่อมเขาจน
เอา หยุด <laughs> ตกลงไปซื้อหรือไปซ่อมเนี่ย <laughs> เราได้เอาไหม
เอา ก็เอามาไว้บ้านแล้ว
เอาซื้อมาแล้วบอก
เรียบร้อยแล้ว
ยา
ไปไปไปดูแกตอนแจ็คพอตพอดีนะ
ครับไปดูเกปุ๊บให้แกอัดให้ดู
อ๋อ ของใครอ่ะ
ครับ
ที่ไหนคนที่ไหน
เมือง
ก็นำเพื่อกระสังเรา
เบอร์กระสังนี่แหละ
เขาโพสต์ขายบอกทำไมได้รู้อ่ะ
ไม่คือผมเห็นเขาเขาโพสต์ในหน้าโพสต์
อืม
ครับว่าขายอีกเครื่องหนึ่งแล้วผมโทรไปเขาว่าขายไปแล้ว
อ๋อ
ก็เลยเขาก็เลยบอกว่าแล้วผมก็เลยถามว่าแล้วก็มีขายอีกไหมพี่ก็บอกว่ามีมีขายอีกคันหนึ่งเดี๋ยวไปถามเขาให้อย่างนี้
อืม อืม
ก็เลยไปถามเขาบอกว่าขาย นั่นแหละ
บ้านเรานะเมืองสังนะ
ครับ
บ้านไหนอะ
ถ้าอะไรสวาย
สวายสวายสอง
สวายสอง
ซอยสอไหน
สวายสองกำลัง
กลางนะ
เมืองไผ่เมืองผักนั่นแหละ
อ๋อเมืองไทยอะ
ครับกำลัง
เท่าไหร่ซื้อมาเท่าไหร่อะ
นั่นแหละ
กี่แสน
แสนหก
แสนหก
ครับ
ของอะไร
มีคนแรง
นิวฮอลแลนด์
อ๋อนิวฮอลแลนด์
ครับ
แสนหกนะ
ครับ
อือ ซื้อได้ดีเลย
ไปแล้วให้เขาอัดให้ปุ๊บอัดอัดไปปุ๊บโซ่มันหลุด
บอก
ครับ โซ่ไอ้ตัวตีอ่ะ
อ๋อแต่พวก
ลูกสูบอ่ะ
อ๋อ
กับจังหวะไปหาชุดไอ้ชุดเกาะชุดมัดนั่นแหละ
อืม
มันหลุด
แต่นอกนอกนั้นยังดูอยู่ดีไหม
พอดีเลย อะไรครับ
พวกต่างๆมันอ่ะนอกนั้นอ่ะ
เอาเพิ่งจะเปลี่ยนใหม่
ก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่หมดหกหมื่นนะพี่
บอก
ครับ
อ๋อ
แกเหนื่อยแล้วแกเปลี่ยน
บอก
ครับ
แกเหนื่อยแกทำคนเดียวแกเลยเหนื่อย
ไม่มีใครได้
บอก
ไม่มีใครขับ
จ้ะแกว่าแกทำคนเดียวเหนื่อย
อ๋อ ก็สรุปตอนนี้ก็คือซื้อเครื่องอัดฟางมาแล้ว
จ้ะ
ครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวแต่รถเกี่ยว
เราได้หาช่วงล่างรถเกี่ยว
บอก
ครับ
โอ้โอ้ไม่ธรรมดานะ
ได้เห็นโปรเจกต์เร็วๆนี่แหละ
นะ
นั่นแหละ
นี่ แต่ว่าผมตกข่าวด้วยงั้นอ่ะ
ตกข่าวเลย
ไม่เพราะว่าผมก็ติดงานเครื่องเสียงด้วยนะครับพวกอ่าช่วงนี้ งานเครื่องเสียงก็เยอะนะ
จะให้
ว่าช่วงนี้ก็จะเป็นงานบวชงานแต่งหลายๆอย่างครับผม ซื้อวันที่วันที่ โทรมาหาพี่ตอนนั้นใช่ไหม
ครับ
อืมเสียดายนะ
โอ้พี่ไปพี่ไปได้เห็นด้วยโอ้สนุกตลกด้วย
บอก ได้ลงคลิปไหม
วันนั้นไม่ได้ถ่าย
ไม่ถ่ายเพราะ
บอก
ครับเกรงใจเจ้าของแก
ว่าดู เกรงใจเจ้าของ
อ๋อ
เจ้าของแกก็ทำไม่เป็น
ก็ตอนแรกบอกว่าให้แกสอนไงไปไปมาเราได้ไปสอนแก
ครับ <laughs> อ่ะ
จะได้ช่วยทำได้เป็น
อืม
ก็โอเคครับผม
ก็แกเหนื่อยแล้ว
ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่า ตอนนี้ก็มีโปรเจกต์ใหม่แล้ว
ครับ
ก็คือเครื่องอัดฟางก็ซื้อมาแล้วเนาะ
ครับซื้อมาแล้วมาเราแล้ว
อ่า ตอนนี้ก็ เอาเป็นว่าไปดูช่วงไปดูรถเกี่ยวมือสองแล้วกัน
ครับ
อ่า
สองไม่มีก็มีแต่ซื้อช่วงล่างอะ
ก็ บอก
ซื้อแบบ
ก็ติดตามติดตามตอนต่อไปนะครับพี่น้อง
ต้องติดตามเลยช่วงนี้
ติดตามครับผมช่วงนี้อยากขาดนะครับติดตาม
ต้องกดกระดิ่งไว้
อ๋อ
เดี๋ยวพลาด
รู้สึกว่าผมพูดจะไม่ค่อย <laughs> อ่ะเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องคลิปนี้ก็บายบายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับเบอร์เดียว
สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม